กวักหยก มรกตหยก กวักเงินกวักทอง พี่มาดามออกหกดอกในกระถางเดียว อันนี้บ่ได้จับใส่เด้อนี่ เห็นบ่ หนึ่ง เนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก พุ้นน่ะพี่น้อง คักแน่เนาะ ดอกอันมรกต ดอกกวักหยกของพี่มาดาม โพดโพ ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบ รวยๆ เด้องวดนี้ ต้นงาช้างสารอยู่หน้าบ้านของพี่มาดาม ออกดอกอีกแล้วพี่น้อง พุ้นละ จัก 2 อาทิตย์ลาวก็สิแตกดอก ออกกลิ่นนวลๆ หอมๆ หอมแต่ยามมื้อคืน คือดอกราตรีค่ะ นี่ คือดอกแก้วดอกราตรีจักอันยามมื้อคืนเนาะ 1 ทุ่มฮอด 6 โมงเช้า 7 โมงพุ้นละ หอมนวลๆ ทางนี้ก็ออกละพี่น้อง นี่ๆๆ อันหนึ่ง พุ้นลาวก็เคยออกเรื่อยอยู่นี่ อีกจัก 10 มื้อพุ้นละ ลาวจั่งสิบานเนาะ ก็สิรวยอีกแล้วเนาะค่ะ พี่มาดาม เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง ไผมีพ้อเลขก็ให้มาซื้อเอา ดอกอันค้างคาวดำก็ออกละพี่น้อง สิเป็นจั่งซี้เด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกค้างคาวดำ ก็สิมีอันหนวดๆ ออกจั่งซี้ อันสายมูเนาะ กันมนต์ดำมนต์แดง สัมภเวสี ผู้ใดใส่ของใส่หยังมา พี่นมาดามปลูกไว้ต้นไม้ นี่ก็ต้นไม้มงคลเด้อ นี่ต้นธรณีสาร ต้นธรณีสาร กันผีกันสางพุ้นแหล้ว สายมูเนี่ย ต้นเล็บคุด หยุมเอาพุ้นแหล้ว บ่ได้หยิบเด้ บ่ได้หยิบได้จับอิหยังน้อยๆ เด้ หยุมเอา หยุมเอา ต้นเล็บคุด มื้อนี้ก็สิให้ทุกคนมาร่ำๆ รวยๆ นำกันกับพี่มาดามเนาะค่ะเนาะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้องวดนี้ พุ้นแล้ว มุมหน้าบ้านชั้นสองของพี่มาดามก็สิเป็นต้นทองอุไรเนาะค่ะ ต้นทองอุไรบ่อนไหน นี่สิเป็นเสาไฟฟ้า พี่มาดามปลูกไว้ กันพลังงานเสีย สิเข้ามาบ้านเฮาเนาะค่ะ ปลูกอิหยังเฮาก็ต้องหาข้อมูลเนาะ สายมูค่ะ พี่มาดามสายมู อาทิตย์ก่อนนี่ดกดก พางากอง บัดสิขึ้นมาถ่ายมื้อนี้ผันบางๆ แต่ว่าก็เหลืองอร่ามอยู่ค่ะเนาะ ทองอุไร หรือบางคนก็สิเอิ้นอุไรทองเนาะ ต้นทอง พี่มาดามเอิ้นต้นทอง นี่ แข่งกันออกดอก แข่งกันให้โชคมื้อนี้เนาะ อ่างบัวหน้าบ้านตรงนี้ก็รับพลังงานบวก เลี้ยงปลาให้เคลื่อนไหวเนาะค่ะ เพื่อนๆ เหมาะสายมู ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอให้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยรวยๆ เด้อมื้อนี้